สวัสดีครับ จากร้าน Varith Audio and Access นะครับ วันนี้มาดูงานติดตั้งใน BENZ W204 นะครับ ได้เปลี่ยนมอนิเตอร์ใหม่จากลักษณะเดิมเป็นมอนิเตอร์ pop-up นะครับ มาเป็นมอนิเตอร์ไซส์ 8 นิ้วเป็นลักษณะจอตั้งนะครับผม ผมจะเข้าไปใน interface นะครับ มาดูหน้าของผม ครับผมก็จะเป็นไอคอนต่างๆ อาจจะมองไม่ค่อยชัดเจนนะครับผมก็จะไปหน้า GPS ก่อนละกันด้วยการ touch ก็เป็นโปรแกรมของ iGo Primo นะครับ ส่วนฟังก์ชันอื่นๆ Original ของเดิมของรถเนี่ย ก็ยังใช้งานได้ตามปกติ อันนี้ก็ไปดูหน้าเมนูไอคอนของมัน ครับผม คร่าวๆแล้วกัน ครับผม ครับผมมาดูดิส ก็คือ DVD ครับผม ส่วนฟังก์ชัน control พวงมาลัยก็ยังใช้งานได้ตามปกตินะครับ มาดู The Voice กัน
หายใจว่าเธอเข้ามาใกล้
หรือมาดู control ที่พวงมาลัย ไปที่พวงมาลัย
ๆแค่เธอยิ้มมา ก็สั่นไป
ทำไมไปบิดทำไมเราโอ้
ทั้งหัวใจ จึงบอกเธอได้รับรู้ความในใจ
เอาเหรอ สามารถ control ได้เหมือนเดิมนะครับ
แต่บอกตอนนี้ไม่รู้จะ
กลับมาที่หน้ามอนิเตอร์ต่อ
ก็ยังไม่รู้ว่าเธอคิดเช่นไร
ครับผม ก็น่ารักเหมือนเคยคนนี้
จะบอก
มาดูเมนูต่อไปแล้วกันครับ
จะเป็นแบบนี้เธอคงจะ
iPod นะครับ ครับผม อันนี้เล่นจาก YouTube นะครับ แต่เสียงจะออกเป็นลักษณะเป็น Audio นะครับ ไม่มีภาพขึ้นนะครับ มาดูตรงอื่นต่อนะครับ ไปที่USB จะใช้สามารถ control ได้จากพวงมาลัยนะครับ
ไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ อีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะ
เปลี่ยนเพลงได้นะครับ ครับผมโอเคไปเมนูอื่นต่อนะครับ พอจะมองเห็นไหมครับมันสามารถอ่านฟอนต์ไทยได้นะครับผม หรือเป็น ครับผมหรือเป็นไฟล์วิดีโอนะครับ อ๋อผมไม่ได้เอาแผ่นวิดีโอมาอันนี้เป็น audio ทั้งหมดนะครับในที่ลงไว้ใน USB ผมไม่ได้เอาวิดีโอไม่ได้เอาเป็น USB ที่มีวิดีโอมานะครับโทษที ครับผม ก็เมนู setting มันนะครับ ก็มี System Audio นะครับ สามารถ balance เสียงต่างๆได้ อันนี้ก็เป็น วิดีโอก็คือตั้งภาพต่างๆซอ standard อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็โอเคก็หมดแค่นี้แล้วกล้องหลังเข้ากล้องหลังลืม ครับผมอันนี้ก็เป็นกล้องถอยหลังนะครับก็มีเส้นให้เห็น ผมจะกลับไปหน้าเมนูเดิมนะครับ จะเขียนว่า Original นะครับทัดไป ก็จะมาเมนูเดิม ครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ กับร้าน Varith Audio and Access นะครับอยู่ถนนนวมินทร์ เบอร์โทร 082-343-4332 ครับโอเคขอบคุณมากครับ